เสียงอ่านชุดที่ หก บทที่ ห้าสิบเอ็ด ถึงบทที่ หกสิบ จากทั้งหมด แปดสิบเอ็ด บท โดย Inner Peace บทที่ ห้าสิบเอ็ด ชีวิตทั้งปวงในจักรวาล เป็นการแสดงออกของเต๋า มันผลิออกมาเป็นชีวิตโดยไม่รู้ตัว สมบูรณ์ เป็นอิสระ มีรูปร่างกาย ดำเนินไปเองจนสมบูรณ์ นี่คือเหตุผลที่สรรพชีวิตให้ความเคารพแก่เต๋าโดยสมัครใจ เต๋าให้กำเนิดแก่สรรพสิ่ง หล่อเลี้ยง รักษา เอาใจใส่ ปลอบโยน ปกป้อง และพากลับคืนสู่ตน สร้างแต่ไม่ยึดครอง กระทำแต่ไม่คาดหวัง นำพาแต่ไม่แทรกแซง นี่คือเหตุผลที่ความรักแห่งเต๋ามีอยู่ในทุกธรรมชาติของสรรพสิ่ง บทที่ ห้าสิบสอง เต๋าคือจุดเริ่มต้น ทุกสิ่งเกิดมาจากเต๋าและกลับคืนสู่เต๋า เพื่อค้นหาต้นกำเนิดให้ย้อนมองสิ่งที่ปรากฏ เมื่อเจ้ามองเห็นเด็กเล็กและพบแม่ของเขาแล้ว เจ้าก็จะไม่เศร้าโศกอีกต่อไป ถ้าเจ้าปิดใจไม่ตัดสิน และดำเนินชีวิตไปตามความอยาก หัวใจเจ้าจะตกอยู่ในความทุกข์ ถ้าเจ้าควบคุมจิตใจไม่ตัดสิน และไม่ปล่อยให้ความรู้สึกนำพาไป หัวใจเจ้าจะพบความสงบ มองเข้าไปในความมืด คือความกระจ่าง การรู้จักโอนอ่อน คือความแข็งแกร่ง ใช้แสงสว่างในตน เพื่อกลับคืนสู่ต้นกำเนิดของแสง นี้คือการฝึกฝนเพื่อความเป็นนิรันดร์ บทที่ ห้าสิบสาม หนทางที่ยิ่งใหญ่นั้นง่ายดาย แต่ผู้คนกลับชอบเดินบนเส้นทางรอง จงระวังเมื่อสิ่งต่างๆไม่สมดุล รักษาตนไว้ตรงกลางเต๋า เมื่อพ่อค้าผู้ร่ำรวยเจริญรุ่งเรือง ในขณะที่ชาวนาสูญเสียที่ดิน เมื่อผู้ปกครองบ้านเมืองใช้จ่ายเงินเพื่ออาวุธแทนการแก้ปัญหา เมื่อชนชั้นสูงฟุ่มเฟือยและไม่มีความรับผิดชอบ ในขณะที่คนยากจนไม่มีที่พึ่ง การลักขโมยและความวุ่นวายจะเกิดขึ้น นี้คือการไม่ดำรงอยู่กับเต๋า บทที่ห้าสิบสี่ ผู้ใดปลูกตนเองลงในเต๋า จะไม่มีวันถูกถอนรากออกมาได้ ผู้ใดโอบกอดเต๋าไว้ จะไม่มีวันเลื่อนหลุดออกไปไหน ชื่อของเขาจะถูกจารึกไว้ด้วยความเคารพจากรุ่นสู่รุ่น ปล่อยให้เต๋าปรากฏขึ้นในชีวิตเจ้า แล้วเจ้าจะเป็นคนจริงแท้ ปล่อยให้เต๋าปรากฏขึ้นในครอบครัวของเจ้า แล้วครอบครัวของเจ้าจะรุ่งเรือง ปล่อยให้เต๋าปรากฏขึ้นในบ้านเมืองของเจ้า แล้วบ้านเมืองของเจ้าจะเป็นแบบอย่างแก่บ้านเมืองอื่นๆในโลก ปล่อยให้เต๋าปรากฏขึ้นในจักรวาล แล้วจักรวาลจะขับขาน ข้ารู้ได้อย่างไรว่านี้เป็นความจริง เพราะข้ามองเข้ามาในตัวเอง บทที่ห้าสิบห้า ผู้ใดที่เป็นอยู่อย่างกลมกลืนกับเต๋า เขาจะเป็นดั่งเด็กทารกแรกเกิด กระดูกไม่แกร่ง กล้ามเนื้ออ่อนแอ แต่มือยึดเหนี่ยวได้อย่างทรงพลัง เด็กทารกไม่รู้จักการรวมตัวของชายและหญิง แต่ก็มีพลังทางเพศได้ พลังชีวิตของเขานั้นมากมาย เขากรีดร้องได้ทั้งวัน แต่เสียงก็ไม่เคยแหบแห้งลง เป็นความกลมกลืนอันสมบูรณ์แบบ พลังของผู้รู้ก็เป็นเช่นนี้ ท่านปล่อยให้ทุกสิ่งผ่านมาและผ่านไป ไร้ความพยายาม ไร้ความปรารถนา ท่านไม่เคยคาดหวังกับผลลัพธ์ใดๆ ดังนั้นท่านจึงไม่เคยผิดหวัง เพราะท่านไม่เคยผิดหวัง จิตวิญญาณของท่านจึงไม่เคยแก่เฒ่า บทที่ห้าสิบหก ผู้รู้ไม่พูด ผู้พูดไม่รู้ จงปิดปากของเจ้าเสีย ปิดกั้นความรู้สึกของเจ้าไว้ ลดความฉลาดของเจ้าลง คลายปมของเจ้าออกไป ให้สายตาอ่อนโยน ให้ความฟุ้งได้สงบลง นี้คือตัวตนอันดั้งเดิม จงทำตัวให้เหมือนเต๋า ไม่สามารถเข้าใกล้หรือถอดถอนออกไปได้ ไม่สามารถให้ประโยชน์หรือสร้างความเสียหาย ไม่สามารถยกย่อง หรือทำให้เสื่อมเสีย เต๋ายอมแพ้อยู่เสมอ จึงดำรงอยู่ได้ตลอดกาล บทที่ห้าสิบเจ็ด หากเจ้าอยากเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ เจ้าต้องดำเนินอยู่ในวิถีแห่งเต๋า จงหยุดความพยายามที่จะบังคับควบคุม วางแผนการและแนวคิดที่แน่วแน่ลงเสีย แล้วโลกจะปกครองตัวมันเอง ยิ่งเจ้ากำหนดข้อห้าม ผู้คนจะยิ่งไร้คุณธรรม ยิ่งเจ้าสะสมอาวุธ ผู้คนจะยิ่งไร้ความปลอดภัย ยิ่งเจ้าให้เงินอุดหนุน ผู้คนจะยิ่งไร้การพึ่งพาตนเอง ผู้รู้จึงกล่าวว่า ข้าจะเพิกถอนกฎหมาย แล้วผู้คนจะกลับมาซื่อตรง ข้าจะเพิกถอนการจัดการทางการค้า แล้วผู้คนจะกลับมารุ่งเรือง ข้าจะเพิกถอนศาสนา แล้วผู้คนจะสงบร่มเย็น ข้าจะเพิกถอนความปรารถนาเพื่อประโยชน์ส่วนรวม แล้วความดีงามจะกลับมาเฟื่องฟูดังต้นหญ้า บทที่ห้าสิบแปด หากปกครองบ้านเมืองด้วยความอดทน ผู้คนจะผ่อนคลายและซื่อตรง หากปกครองบ้านเมืองด้วยการปราบปราม ผู้คนจะกดดันและเจ้าเล่ห์ ยิ่งใช้อำนาจ ยิ่งเล็งผลเลิศ ยิ่งไม่ได้ผล จงพยายามให้ผู้คนมีความสุข แต่วางรากฐานรองรับความทุกข์ยากไว้ จงพยายามให้ผู้คนมีศีลธรรม แต่วางรากฐานรองรับสิ่งตรงข้าม ผู้รู้จึงยินดีที่จะเป็นแบบอย่าง ไม่บังคับให้ได้ดังใจ เขาเพียงชี้บอกเป้าหมาย แต่ไม่ทิ่มแทง มุ่งมั่นแต่ยืดหยุ่น สดใสแต่สบายตา บทที่ห้าสิบเก้า จะปกครองบ้านเมืองให้ดี ไม่มีอะไรดีไปกว่าการรู้จักความพอประมาณ ลักษณะของผู้ที่รู้จักความพอประมาณ คือ ความไม่ยึดมั่นในความเห็นของตน ใจกว้างดั่งท้องฟ้า แผ่ไพศาลดั่งแสงแดด หนักแน่นดั่งขุนเขา ยืดหยุ่นดั่งต้นไม้ต้องลม ไม่วางปลายทางที่ตายตัว และใช้ประโยชน์จากทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตมานำพาไป ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้สำหรับเขา เป็นเพราะเขาปล่อยวาง เขาจึงสามารถเอาใจใส่ความเป็นอยู่ของผู้คนได้ ราวกับมารดาเลี้ยงดูบุตร บทที่หกสิบ การปกครองบ้านเมืองใหญ่ คล้ายดั่งการทอดปลา ยิ่งแทรกแซง ยิ่งเสียหาย ให้บ้านเมืองอยู่ใจกลางเต๋า แล้วความชั่วร้ายจะหมดพลัง มันไม่ใช่ไม่มีอยู่ แต่เจ้าจะก้าวข้ามมันไปได้ ให้ความชั่วร้ายไม่มีคู่ต่อสู้ แล้วมันจะสูญสิ้นไปเอง Inner Peace ขอขอบคุณสำหรับทุกการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อติดตามเสียงอ่านธรรมะและปรัชญาในวิถีพุทธที่น่าสนใจจากทางช่องนะคะ